รูปแบบสถาปัตยกรรมของโบสถ์และวิหารสมัยสุโขทัย รับอิทธิพลมาจากลังกา และศิลปะพม่าจากพุกาม วิหารเป็นอาคารที่ใช้ประกอบพิธีกรรมให้พุทธศาสนิกชน นิยมสร้างขนาดใหญ่และตั้งอยู่ในแกนหลักของวัด โบสถ์เป็นอาคารที่พระสงฆ์ใช้ประกอบกิจโดยเฉพาะ จึงมีขนาดเล็กและตั้งอยู่นอกคูน้ำหรือกำแพงวัด ผังของวิหารและโบสถ์เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ายกฐานสูง ฐานและเสาก่อด้วยอิฐหรือศิลาแลง เสามีทั้งทรงกลมและทรงเหลี่ยม มีข้อสังเกตว่าโครงสร้างหลังคาเป็นไม้ โดยดูจากรูที่เจาะไว้บนหัวเสาเพื่อสอดคาน กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย